เปีคูเปอร์เลยไรอะขยัาล่ยเด้อเด้อเอาตองออกกนต้องั่วังไหวใจจะเกินม่ม่ออนี่เานี่เอ้าเอ้า โอ้ทางกระต่าปเชือกกระต่ายเลยยัดเราหน ไปดิพี trips, problems, so wow. oh, 20, ่น้องตั้มเข้าเมาเด้อองมันนี่กลับมาตั้มเข้ามองข้กันว่าเป็นยังไงพี่น้องแรงเว่อรจะมาตั้มไรเลยนะตั้มม้เลยีแล้วกมือเปนิสยเลยโอ้กูมือจะีมกูมือไรหมูม่กุหมหมู ลูกเด็มาเน่ยอะหนูอ่ะลูกเด็กว่ามันกินเราไหมบม่กินเางเออละจีไม่ใ่เนล้วกยัาีบบเพื่อนองเออแล้วว่ามันแล้วว่าโบมันกินเราเนี่มันกินวี่อ่ะมันกินวี่อ่ะนะามขมา้ะจ้าพี่น้องวันนี้กินามขมาแล้วกิด่้านเนอจ้าจ

เอมเราว่เราใช้เท้เต้นกันหนีเราวะักยๆแล้วแล้วักเลยเด้ออ่านะจ๊ะนิ่งปักสวยนี่ตอนเพ้าเ้าหอมคืนแจลาเรียกินทุกกรันเป็นตัวเฮียเป็นขี้แมวนี่เลยเวเอาแน่นเต้องแเขาหงากเดีออบออูเขาหงำไม่ดีเราว่ะมองหงกูเลยเล้วเมื่อกี้คอดเมื่อกี้จ

กูจ่ินดิอ่กินเสร็จแล้วรึมาอย่าไปจังอิ่มนะก็เลยกระโดดไาจอบบมีเสียงหลังแล้วคือเสียงแล้วจับมั้ผ่ากันหลังใช่มันมาตกหนูเอ้ยกระดงไปจับประมานะ ต้าขามาพี่น้องมาตัองนะเอนเลยว่งที่มาจั้สใเหรอได้ปะจะคำก่อนเอาอีน่ะที่ต่บี่เราโวยโฉ่โม่ไม่ตั้งโม่เป็นตันี่ไม่ดี

ไม่ตีจอกๆุกทุกไดอะไรคยังม่ยังหอนเนี่ยโอ้นม่ขวบอพี่นอก เวียนหัวมันยากโอ้สตอปไว้นะพอดีจะยังจะคุ้มทายอยู่

Tắm khẩu màu vì nó chá Phía nọ Tắm khẩu màu phía nọ Để cho nó tắm cái tắm đấy Đồ ấy, đồ này <laughs> <laughs> ตัหหม้มขาวเบาหได้พี่น้องมินหลุ่มเด้รึบปล่ดเออจุบปุ๊บปุ๊บก็ได้ดได้เพิตั้ตหหมขาวเบาเนี่ 嗯。<Yeah. S 2> <laughs> ข่าวบอพุ่นกัซซิมาพี่น้องเอเออะไรกันสเตก้า